สนับสนุนโดย Seagull กระทะ Gladiator Pro จาก Seagull
เอาละครับ ตอนรับกลับเข้าสู่ My Ex-Lovers แฟ้มลับแฟนเก่าทุกคนอยากจะรู้นะครับว่า สวยขนาดนี้ โกรธอะไรกับผู้ชายคนนั้นที่เธอคิดว่าเอาอยู่นักหนา ทุกคนอยากจะรู้แล้วนะครับว่าอะไรที่ทำให้สาวสวยคนนี้โกรธขนาดนั้น
โทรครั้งแรกก็ไม่รับ
อืม
ครั้งที่สองก็ไม่รับเศร้าก็เศร้า
อืม
เสียใจก็เสียใจอ่ะ
คิดไหมว่าตอนนั้นเขาอยู่กับยายน้องยายน้องเกรซเนี่ย
ก็ก็ก็คิดอยู่ค่ะ แต่มันไม่แต่มันมีเรื่องที่โกรธมากกว่านั้นอีก
อืม
นั่นก็คือแบบโทรตลอดเวลาที่โทรหามัน
คืออะไร เออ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 
เสียงรอสายมันเสียงอะไรรู้ไหม
เสียงอะไรครับ
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา คือโกรธมากไอ้ก้าวกูโกรธมาก
อ๋อ คือจริงที่โกรธมาทั้งหมดเนี่ยที่มันจะไม่จุดแตกหักเนี่ยก็คือเพลงเสียงรอสาย
ใช่ค่ะ
อารมณ์เรากำลังเศร้าอยู่แต่อันนี่มาจะเน่เน่เน่
ชิชิเมโจได้ใส่หนูค่ะ
เน่ แล้วพอมีโอกาสได้คุยกับเขาเจอตัวเขาแล้วมาแล้วบอกแล้วเป็นไงครับใครจบยังไงครับ
ก็คือก็จบกันแบบก็จบกันแบบขำๆอะค่ะ ก็คือต่างคนต่างแบบ คือหนูเหมือนกับไม่ไม่ถือโทษโกรธเขาอะค่ะเพราะเราเข้าใจว่าเราคงเป็นได้แค่หนอนชาเขียวจริงๆที่เขาว่า
อืม
<laughs> ก็คือจบกันเขาก็ไปคบกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แยกย้าย
เพราะจุดนั้นหรือเปล่าทำให้ ตอนนี้ถึงปรับลุคตัวเองได้สวยขนาดนี้
ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ที่หนูปรับลุคจริงๆ หนูปรับเพราะการทำงานมากกว่า เพราะหนูใฝ่ฝันว่าหนูอยากจะทำงาน
อืม
ที่สวยๆ แล้วได้เงินเยอะ
อืม อืมแล้วตอนนี้แหละครับมีคนมาดูแลหัวใจไหม
ดูดูกันอยู่ดีกว่าค่ะ นี่เป็นคำตอบแบบเซเลบที่เขาตอบกัน
โอ้ ย เอาจริงๆนี่ตอนนี้คุยกันกี่คน
คนถ้าคุยก็คุยคนเดียวค่ะ
เหรอ
พี่ไม่เชื่อหนูเหรอคะ
ก็ไม่รู้ว่าทำตาโตเงี้ยคุยคนเดียวค่ะ มองคือเขาบอกเงี้ยคุยคนเดียวค่ะ
ก็โบท็อกมาก็โบท็อก
ซึ่งเวลาเวลาเวลาคนมองเงี้ยคือมีสองอย่างคือคุยคนเดียวแกไม่เชื่อใช่เหรอกับคุยคนเดียวเฮ้ยมึงเลิกพูดได้ไหม เดี๋ยวเขาจับได้คุยคนเดียวค่ะอย่างเงี้ย
คุยคนเดียวค่ะ
สเปคอ่าอ่า คนนี้ใช่สเปคเลยไหม
ที่คุยเหรอคะ
เป็นเป็นแบบแบดบอยเป็นคนที่แบบว่าสาวกรี๊ดป่ะ
ไม่ค่ะ เป็นธรรมดา
อ้าว
คือหนูเคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทุกวันนี้เลยคบแบบคนที่ธรรมดาธรรมดาดีกว่า
เพราะว่า
อย่าเลยดีกว่าแบดบอย
คือไม่ไม่ไม่
นะ
เหนื่อย
อ้าว
ชอบที่จะไป
เหนื่อยหรือ
หัน
แข่งขันเหรอ
เปล่า
มองพี่
bad boy คืออะไร bad boy คืออะไร
เอาแล้วเว้ย
bad boy คืออะไรอ้าวอ้าวอยากรู้อยาก
แมทธิวขึ้นครับ
คือการที่หนูมีแฟนอย่างเงี้ยค่ะ
รู้
หนูรู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่กับเขาอยากผ่อนคลาย มากกว่าที่จะต้องมานั่งจับผิดกันหรือมานั่งเครียด
อืม อืม
หนูก็เลยหาคนที่เขาเข้ากับเราได้ เข้าใจการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็เราอยู่กับเขาเราไม่เครียดดีกว่า
อืม
นั่นก็คือคนที่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องหล่อมาก
อืม
เอาธรรมดากลางๆเดินไปด้วยแล้วก็โอเคเข้ากันแค่นั้นพอ คือหนูเน้นความเข้าใจมากกว่า เพราะยิ่งอายุเยอะขึ้น เราคิดว่าเอานิสัยมาคุยกันดีกว่า
เหรอแล้วคนนี้ใช่ไหมคนนี้ที่คุยอยู่มี character อย่างต่างๆที่เราชอบ
ก็ ใช่ค่ะใช่
ถึงแม้อาจจะไม่ได้หล่อลากดินแบบอิตาแมทนี่
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆผู้หญิงเขาก็เขาก็ชอบคนหล่อไม่ใช่เหรอแฟนคุณก็หล่อ
ไม่เกดว่า
แฟนโยเกิร์ตก็หล่อ
ฮะ
นะ
<laughs> เหรอครับ
เอาชมตัวเองนี่ชมตัวเอง
<laughs>
ค่ะ
จริงเหรอผู้หญิงที่เขาก็จะอยากได้คนหล่อป่ะ
ไม่นะขอแค่คนที่แบบคือนิสัยหล่อมันหล่อกันเยอะเลยบางทีคนหล่อแล้วพูดออกมาหรือแบบว่าทำนิสัยบางอย่างความหล่อมันหายไปเลยอะ
เหรออะไรวะที่ที่แบบยูเห็นมาแล้วหล่อๆแล้วทำปุ๊บแล้วจบเลย
ความเป็นไม่ความไม่เป็นสุภาพบุรุษไงคะ ความที่แบบเป็นไม่เป็นสุภาพบุรุษหรือว่าความเห็นแก่ตัวหรือว่า ผู้ชายที่มีอะไรดีเยอะๆเนี่ยก็มักจะ จะมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็
อืม
treat ผู้หญิงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อืม
อืมใช่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้เกียรติผู้หญิง
งั้นก็แสดงว่าตอนนี้ความรัก happy ดีคนที่คุยอยู่
ค่ะ happy ดีแฮป
happy ดีแล้วก็มีโอกาสที่
มีพัฒนาค่ะ
จะเป็นจะเป็นคนที่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทสรุปของธีมสัปดาห์นี้ก็คือคิดว่าเอาอยู่จริงๆแล้วในโลกนี้มันมีไหม
จริงๆอย่างที่พี่เกดบอกค่ะถ้าเขาจะเลิกเขาก็จะเลิกด้วยตัวเขาเองดีกว่าเราไม่สามารถบังคับเขาได้นะคะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะคิดว่าคบกับผู้ชายเพราะมันท้าทายเพราะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเขาได้
ใช่
ใช่
อืม
จริงไหม
จริงค่ะ
แล้วมันทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ <laughs>
อ่ะคุณ confirm หนึ่งแล้วนะเก
อืม
ค่ะ
รซครับคิดว่าทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
สองครับแมทธิวครับ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะ
อย่ารอใส่อย่ารอใส่
อ่าเห็นไหม
อย่ารอใส่
มันก็ต้องมีนิดนึง
คิดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยผู้หญิงผู้ชายได้เหรอ
เอาอยู่ไหมเออ
เอาอยู่ไหมมันเอาได้ในระดับหนึ่งถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ใน relationship ในด้วยความคิดที่ว่าต้องการเปลี่ยนคนคนหนึ่งอะมันก็ผิดแล้วแหละเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่น่าคบอะคุณน่ะไม่น่าคบเพราะคุณต้องการที่ไปเปลี่ยนเขา
อืมใช่
นี เอาละเว้ยเอาละ
่
มันต้องหาความพอดี
เว้ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคือผู้ชายที่ที่แบบโอเค character อาจจะโดดเด่นอาจจะทะแยงมั่ง
อืม
แล้วผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตก็คิดว่าจะมาเปลี่ยนเขามาเปลี่ยนเขา
จะไปแต่ว่าจะไปเปลี่ยนเขาทำไมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณอยากจะไปเปลี่ยนอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณตั้งแต่แรก
ขอบคุณครับคุณ
อืม
ใช่ปะล่ะ
ช่วยพูดในกล้องชัดๆหน่อยนะฮะ
เช็คด้วยอืม
พูดเมื่อกี้อีกทีสามสองหนึ่ง
คุณจะไปเปลี่ยนเขาทำไมคุณจะไปเปลี่ยนเขาทำไมนะเพราะว่าสิ่งที่คุณพยายามจะเปลี่ยนอาจจะเป็นสิ่งที่มันดึงดูดคุณตั้งแต่แรกแล้ว ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ตามก็ขอให้ความรักครั้งนี้มันโอเคนะแต่ถ้าเกิดมันไม่โอเค รายการของเราโดยเฉพาะทีมงานทุกคนยินดีต้อนรับน้องชีสเค้กกลับมาที่อย่างแน่นอนเลยนะฮะพี่เกรซครับฝากอะไรกับคนดูนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของสาวๆที่ต้องการจะคบใครเพื่อที่จะเอาชนะเพื่อที่จะเปลี่ยน
เกสว่ามันเหนื่อยเปล่าๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมเอาคนที่พอดีกับเราดีกว่าค่ะ ซึ่งมันหายากนะ ไม่งั้นถ้าหาง่ายๆเนี่ยก็คงมีแฟนคนเดียวตั้งแต่คนแรกไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมมันหายากคนที่จะ เข้าใจเราหรือเข้ากับเราได้จริงๆหรือว่าอยู่กับคนนี้แล้ว happy จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันยากแล้วมันก็ต้องมีจุดมีข้อที่ว่า เราไม่ชอบเขาไม่ใช่แค่เราไม่ชอบเขาเขาอาจจะไม่ชอบบางอย่างในตัวเราก็ได้คือมันต้องแฟร์ๆกันทั้งสองคนไม่ใช่ว่า
อืม
เราไม่ชอบเขาเรื่องนี้แล้วเราเองก็ไม่เปลี่ยนในสิ่งที่เขาไม่ชอบคือมันต้องเปลี่ยนซึ่งกันและกันไม่ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่เกสเองก็ทำอะไรเยอะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเหมือนกันเพื่อความสุขของเขาเขาก็เปลี่ยนเพื่อเราเงี้ยถ้าอย่างนั้นมันก็แฟร์
อืม สุดท้ายนี้ครับมีคนตามในเรื่องของโลกโซเชียลในตัวคุณอยู่เยอะมากบอกอะไรกับน้องๆที่ตามคุณหน่อย
ค่ะ ค่ะอย่างตัวเค้กนะคะก็ผิดพลาดเรื่องความรักมาก็เยอะเยอะที่ยังไม่ได้เล่าอีกก็เยอะมากแต่เรื่องความรักอยากให้รักตัวเองรักตัวเองให้เป็นก่อนแล้วก็ค่อยรักคนอื่นอย่าคิดว่าเราจะเอาใครอยู่จริงๆมันเป็นไปได้ยากเราหาคนที่เขาพอดีกับเราตั้งแต่แรกดีกว่าแล้วก็ปรับกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะอาศัยความเข้าใจคิดว่ามันน่าจะไปได้รอดกว่า
วันนี้ต้องขอบคุณมากกับน้องชีสเค้กและน้องเจนี่เองนะครับที่เอาประสบการณ์เรื่องความรักนี่มาฝากเราขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าไม่จำเป็นต้องสวยเซ็กซี่ขนาดนี้ก็ได้นะฮะเอาไว้ว่าความรักของคุณครั้งเก่าเนี่ยมันแซ่บและอยากให้ทุกคนได้สัมผัสอย่างน้อยจะได้เป็นอุทาหรณ์เพื่อที่ปรับปรุงความรักของคุณที่มีอยู่ในครั้งนี้ส่งมาทาง Facebook Fanpage ของเรากันละกันนะครับและแน่นอนนะครับวันอาทิตย์หน้าเที่ยงถึงเที่ยงสามสิบห้านะครับเรามีนัดกันที่นี่กับ My Ex Lover แฟ้มลับแฟนเก่าต้องขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะฮะและอย่าลืมนะครับความรักของคุณวันนี้ถ้าเกิดมันไม่ work ติดตามรายการเราให้ได้ไม่แน่อาจจะได้ข้อคิดดีๆเพื่อที่จะมีความรักที่มันยืนยาวมากกว่านี้นั่นเองแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ My Ex-Lovers แฟ้มลับแฟนเก่า เปิดรับคุณผู้ชมทางบ้านไม่จำกัดเพศ มาร่วมเล่าประสบการณ์ความรักครั้งเก่า ไม่ว่าจะดีสุดขั้วหรือชั่วสุดขีดกันสดๆในรายการสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ สามารถโทรเข้ามาเล่าเรื่องกับทีมงานตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ เรื่องราวใดที่ได้รับการคัดเลือกออกอากาศ จะได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปด้วยครับ
หนูศัลยกรรมมาเยอะมาก
เพราะจุดนั้นหรือเปล่าทำให้ ตอนนี้ถึงปรับลุคตัวเองได้สวยขนาดนี้
แต่ว่าจะไปเปลี่ยนเขาทำไมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณอยากจะไปเปลี่ยนอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณตั้งแต่แรก
เลยนี่บอกเลยบอกเลยผู้หญิงฟังไว้
เนาะเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เนาะถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนเพื่อเราเขาจะเปลี่ยนของเขาเอง
ความสวยให้ห้าค่ะแต่ความมั่นหน้าหนูให้สิบ
มันจะ
เพราะฉะนั้นอย่าโกหกครับเชื่อผม
แต่แกคิดว่าไม่มีอยู่จริงอะ